มต่อไป ว้าว เห็นความ
เกมบางใดนันหอมนะคะก่อนหน้านี้เกมนั่งลูกโป่งนะคะ ทีมผู้พึงชนะนะคะ ได้อัดฉีดมา 500 บาทนะคะ
เกมต่อไป
มาดูเกมต่อไปนะคะ
หลอดถิ่มมันเราติสู
เกมที่
โอ้ย
4ค่ะ เกมนี้
เอาไงนะ
สาวหามหา
แม่โหลดหมดแล้วอ่ะ
หลอดกันยังเหน็บอยู่แอวนะคะยานมันปักลูกโป่ง เอาเหน็บไว้แอวพี่น้องค่ะ
เอออ่ะเกมต่อไป บันนี้เป็นครู บันนี้เป็นครู ครั้งละสองคนวิ่งมาเหมือนเดิมแล้วก็ออกไปแล้วก็เป็นคู่ที่สองเกมนี้มีมูลค่า 1,000 บาท
เกมนี้มูลค่า 1,000 บาทนะคะเล่นเป็นคู่
ฟังเด้อ กติกาเหมือนพี่เหยอ จับสองคนเอาหัวชนกันเอาหน้าคุณจะใช้อะไรก็ได้ใช้อกใช้อะไรก็ได้ห้ามลูกโป่งหลุด
ให้เอาร่างกาย
มาเป็นคู่มาเป็นคู่เหมือนเดิมวิ่งอ้อมอันนี้แหละครับ
ประคองสองคนให้ลูกโป่งไปถึง
ห้ามใส่มือ
ฝั่งนะคะ อ้อมเก้าอี้
กอดกันก็ได้กอดกันก็ได้ทำอะไรก็ได้
ยกเว้นมือนะคะ ใช้อะไรของร่างกายก็ได้
อ้อมเก้าอี้เหมือนเดิม
สองคนประคองลูกโป่งให้ไปนะคะ
มาเป็นคู่มาเป็นคู่
ยกเว้นมือ
ไม่ได้แบบนั้นไม่ได้ บอกฟ้องแบบนั้นไม่ได้
อะไร เช่นเป็นเตรียมคู่เตรียมคู่ไปเลยถ้า
ได้คลิปอยู่
ดูให้แม่ผึ้งดูแล
ใช่ ได้คู่กัน
ไม่มีสิทธิ์กอดกัน
เออ
ไม่มีสิทธิ์กอดกันคุณจะใส่เอาเสื้ออะไรก็ได้ประคองลูกโป่ง
คู่แรกพร้อมคู่แรกพร้อม
ฮะ
พร้อมเด้อ
คู่แรกพร้อม คู่หาคู่หาคู่แรกคู่แรกคู่แรกคู่หา คู่ห้าค่ะ คู่หกคู่หก
นี่ก็น้องใหม่ค่ะ 18 ปี
ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยว เอามือไขว้หลัง
มือไขว้หลังมือไขว้หลัง
ทุกคนเอามือไขว้หลัง
มือไขว้หลังมือไขว้หลัง
ห้ามใส่มือ จับคู่เลยเด้อ
ความเด็กน้อย
ทีมต่อไป
13ปีนะคะ
พร้อม
ห้า
สี่
เว้าเก่งคักพี่น้องขาสะอ่อน
สอง หนึ่ง เริ่ม
ไปแล้วนะคะ
มือหักจับมือหักจับ
มือหักจับมือหักจับเออสนิทเพื่อนดีของเรา
เข้าไปรักกันไว้รักกันไว้รักกันไว้ต้องสามัคคี
ไป
รักกันไว้
ไปที่สอง นี่ดูตัวอย่างดูตัวอย่างเร็วดูตัวอย่างดูตัวอย่างดูตัวอย่างนี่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 ดูตัวอย่างดูตัวอย่าง มาเร็ว นี่นี่ตัวอย่างเร็วดูตัวอย่างเออเร็ว
อย่าหยุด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  อย่าหยุดอย่าหยุดเรื่อยไป
เร็ว เร็ว เร็วเร็ว
ไปเร็วไปเร็วเร็วไปหกเร็ว
100 บาท
เกมต่อไปนะคะ
กติกามีอยู่ว่า
มือเริ่มสั่นแล้วพี่น้องค่ะมือ
ลูกโป่งหนึ่งที่เหมือนเดิม
เพราะว่าแลน
ห้ามอุ้ม
เราจะใช้ประโยชน์กับลูกโป่งให้เยอะที่สุดนะคะ
ให้จับเทจูกว่าเป็นแต่
จับแค่จุก
อันนี้ห้ามอุ้มจับแค่จุกนะคะ
ค่อยๆมาแม่
เลย
แม่แต่ที่จบเลย
เกมถ้าแตกคือจบเลย
สามัคคีเนี่ย
ถ้าแตกคือจบเลยเพราะเป็นสิ่งเราเล่นหยกหยกไปเนี่ย ค่อยๆมากไปมันแตก ไม่มีการอุ้ม ไม่มีการอุ้มให้จับทั้งสั้นซื่อคุณติจับช่วงไหนก็ตามให้ใส่มือเดียว
ให้จับแค่จุก
ใช้มือเดียวสิเป็นใส่การยางเร็ว จับจับ ฮะ แลนก็ได้อีหยังก็ได้ห้ามแตกถ้าแตกคือจบเลยนะไม่มีให้เริ่มใหม่แล้วนะ อุ้มได้ก็บอกอุ้มมาได้ จับได้อย่างเดียว เออจับได้อย่างเดียวจับได้อย่างเดียวมันจะเหมือนกัน
เมื่อย
กติกาเดิม คุณสีแรกคุณสียังกระซามห้ามแตกแตกคือจบเกมแพ้เลย หมดราคา500 บาท
เข้าใจหรือยังคะ พระเจ้าก็ยอมมาเอาคือรักษาเอาไงคือรักษาให้จับแค่มือเดียวค่อยๆมาไม่ต้องเปล่าครับไม่ต้องเตะเขาก็มีสิทธิ์ชนะ ทุกคนเข้าใจนะคะ
เข้าใจค่ะ
ห้า
สี่
สาม
สอง
หนึ่งมา
ไป
ค่อยๆค่อยๆตรงแล้วแตกแตก
อ๋อ อ๋อแตกซะเนาะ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  แตกซะเนาะแตกก็ยกแตกก็ยก แตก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 
แตกจุก
หาประคองให้จับอย่างเดียว
ประคองห้ามประคองห้ามประคองค่อยๆมา
หาประคองหาประคอง
มาจับจุกมาจับจุกแค่ตำเออไปไปไป500
จับได้อย่างเดียว
คะแนน
ห้ามประคองห้ามประคอง
เพื่อหมูกระทะเพื่อหมูกระทะ
เพื่อหมูกระทะ
ไปไป
สกายไปเริ่มไปสกายเริ่มไปหาประคองสกายเริ่มใหม่เอามือออกเอาเริ่มใหม่เอามือออกจับได้อย่างเดียวจับได้มือเดียวไปเริ่มใหม่ จับได้มือเดียวจับได้มือ
ชนะอีกแล้ว
ไปแล้ว
ชนะสองเกมแล้วนะคะ
ไป500คะแนน
เย้ 1,000แล้วนะคะ15 คน
เราเหลืออยู่ที่
เกมละพันบ่ได้นำเขาได้นำเขาเกมละ500นะคะ ชนะเกมนั่งลูกโป่งเป่าลูกโป่งแล้วก็ไปนั่งแล้วก็ จับลูกโป่งแลนนะคะ
มาผม
1,000แล้ว
เสื้อหมดยัง เออเอาเสื้อมาหาโมโตมา
ก็เลยแตกเรื่อย
ส้มแดงสีชมพูเราอยู่ไหนหมดอยู่ในห้องเหรอ
เพิ่นนั่นคือนั่งแล้วนะคะ
กองกองกอง
เพิ่นแก้มมีการนั่งแล้ว
ได้12คนได้12
น่าจะให้มาอยู่วงสอง
กล้องไปเอาเสื้อสีชมพู
สรุปแล้วนะคะ น้องใหม่ได้อยู่วงหนึ่งนะคะ
หกตัว
นี่น้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วนะคะ
หมู่หนึ่งก็เป็นน้อย
ว่างใดตอนประถมนี่เด้น้องกับมาแล้วนะคะอันนี้น้องมาใหม่รอบสองนะคะ นี่หลานหน่อย
อะไร3,000คะแนนเนี่ย3,000คะแนนให้หมูกระทะที่นี้เป็นละโม มวนกัน
ตอนนี้ทุกคนกับส่งเซาหาบหาบ เมื่อยเมื่อยเมื่อยว่าสั่น <laughs> เหนื่อยไหมคะ เบิ่งจากสภาพแล้ว
นี่ค่ะ แต่ว่า
พากันแลนหัน พี่น้องขาถอดฮอตเกิบได้ค่ะเล่นเกม <laughs> คนนี้ใส่กระโปรงก็ไม่หวั่นนะคะพื้อบึบพื้อบึบไปเลย
อันนี้ยาลูกโป่งปันนี้
<laughs> ย่านตะวากะเล่นนึกเก่านะคะ สู้มาก
อ่ะทุกคนนั่งค่ะแต่ละหมู่นั่งแล้วเช็คคนให้หน่อยค่ะ
มันเป็นอย่างหรอกมันเปียกแล้วมันเมื่อยแล้วก็เลยเปียกเปียก
นั่งเช็คจำนวน พอหนาที่เมาออกหนี้ตั้งแต่เหรียญลูกโป่งแล้วค่ะ พอนั่น <laughs> ออกหนี้ไปถ่ายคลิปแล้วนะคะหัวหน้าทีม
หมู่หนึ่ง14
เลยเหลือตะลูกสมุยนะคะ
14หมู่สามหมู่สามหมู่สาม
ของเราเท่าไหร่
หมู่สี่
นี่นะคะ หัวหน้าทีมกลับมาแล้ว
ไม่รู้ว่าของพรุ่งนี้เร็วๆมามาพรุ่งนี้แล้ววันไหน14แล้วมันบอ2 2 4 6 8 10 12เบิ้ลมาของพรุ่งนี้
เดี๋ยวมาดูเกมต่อไปนะคะ ว่าสิเลนอีหยัง เราติดตามนะคะ